ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะในเรื่องของความเป็นอยู่ก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังมีผู้ที่ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสอยู่นะคะ
อืม ครับ
ล่าสุดก็มีงานวิจัยค่ะเป็นงานวิจัยคนจนหน้าจอคือเอาคนที่ยากไร้คนที่ลำบากเนี่ยออกมาสู่หน้าจอสื่อเผยพลังสื่อพุทธเนี่ยแหละจะสร้างวาทกรรมใหม่ในการพลิกมุมมองต่อคนยากไร้ค่ะจากภาระสังคมนะคะสู่ผู้มีศักยภาพคืนศักดิ์ศรีและความเสมอภาคอย่างเป็นธรรมค่ะสำหรับงานวิจัยเรื่องนี้เนี่ยนะคะเรียกงานวิจัยสั้นๆว่าคนจนหน้าจอเป็นงานวิจัยกรณีศึกษาวาทกรรมด้านสิทธิมนุษยชนเชิงพุทธเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ในมุมมองสื่อสารมวลชนค่ะเป็นงานวิจัยของนายธนกิจอินยาโสนิสิตระดับปริญญาเอกพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตพระพุทธศาสนานะคะวุฒิพุทธปัญญามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะซึ่งตอบโจทย์สังคมสามด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านพระพุทธศาสนาด้านสิทธิมนุษยชนรวมไปถึงด้านสื่อสารมวลชนด้วยค่ะ
ครับ โดยหลักใหญ่ใจความนะครับสามองค์ประกอบหลักนะครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องการสังเคราะห์วาทกรรมด้านสิทธิมนุษยชนเชิงพุทธที่มีอิทธิพลต่อคนยากไร้ที่เคยออกอากาศผ่านรายการโทรทัศน์จะเห็นว่าเรื่องนี้ครับจะเป็นธรรมะที่ใกล้ๆตัวชีวิตจริงเขาบอกยิ่งกว่าละครทำหน้าที่เป็นพื้นฐานการเรียนรู้การฟื้นคืนศักดิ์ศรีของผู้ด้อยโอกาสผ่านการเล่าเรื่องที่เชื่อมโยงกับหลักอริยสัจสี่และก็พรหมวิหารสี่ส่งผลให้ผู้ชมครับได้มีการตระหนักถึงสภาวะแห่งทุกข์เหตุแห่งการเกิดทุกข์แนวทางในการดับทุกข์ตลอดจนการเกิดความเมตตากรุณาและอุเบกขาต่อผู้ที่ตกอยู่ในภาวะที่ยากลำบากครับ
นอกจากนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาวาทกรรมด้านสิทธิมนุษยชนเชิงพุทธในแบบหรือสร้างอุดมการณ์กลวิธีทางวาทกรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ในมุมมองของสื่อสารมวลชนค่ะพบว่าสื่อเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนกรอบการรับรู้ที่เคยมองคนยากไร้ว่าเป็นภาระหรือว่าเป็นผลกรรมไปสู่การยืนยันว่าเป็นผู้มีศักยภาพทางธรรมโดยเน้นการเล่าเรื่องเชิงเสริมพลังค่ะซึ่งก็สอดคล้องกับหลักอิทัปปัจจยตาที่อธิบายความยากจนในฐานะผลจากปัจจัยเชิงโครงสร้างมิใช่เพียงผลของกรรมเก่าค่ะทั้งยังสัมพันธ์กับหลักเบญจศีลเบญจธรรมที่ส่งเสริมการเว้นจากการเบียดเบียนด้วยนะคะ
อืม แล้วก็อีกองค์สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนั่นก็คือการถ่ายทอดชุดวาทกรรมด้านสิทธิมนุษยชนเชิงพุทธของคนยากไร้ในมุมมองของสื่อสารมวลชนครับพบว่าสื่อไม่ได้เพียงแต่นำเสนอในฐานะของผู้ที่ขาดโอกาสเท่านั้นครับแต่ยังยืนยันถึงสิทธิและศักยภาพของพวกเขาในการเข้าถึงธรรมะการฝึกศีลฝึกสมาธิและก็ฝึกปัญญาได้เช่นเดียวกับบุคคลทั่วไป ทำให้การช่วยเหลือไม่ใช่เพียงแค่การสงเคราะห์แต่เป็นการปลดปล่อยเชิงจิตวิญญาณและก็เป็นการสร้างความเป็นธรรมในโครงสร้างของสังคมด้วยครับ
ค่ะด้านพระเจริญพงษ์ธรรมทีโปนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษาสาขาวิชาพระพุทธศาสนาวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยบอกว่างานวิจัยเรื่องนี้เนี่ยเชื่อมโยงกับโครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจโดยการช่วยเหลือคนจนหน้าจอสามารถต่อยอดสู่การประชาสัมพันธ์ที่จำแนกออกเป็นสามระดับเลยค่ะทั้งระดับสังคมชุมชนและระดับนโยบายได้เลยนะคะ
อืม นี่แหละคือเรื่องสำคัญนะครับใช้หลักขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าหลักของพระศาสนาพุทธของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอริยสัจสี่เรื่องของพรหมวิหารมาเป็นเหตุในการที่เราจะคลี่คลายเรื่องความทุกข์ในใจสภาวะแห่งทุกข์เหตุของการเกิดทุกข์ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแก้ให้ตรงเหตุเราก็จะได้มีชีวิตแล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเอง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นงานวิจัยที่น่าสนใจเหมือนกันที่บางคนบอกว่าโอ๊ยยากจนลำบากจังเลยข้นแค้นเหลือเกินมันเป็นกรรมเก่ามาจากชาติปางก่อนหรือเปล่างานวิจัยชุดนี้บอกแล้วว่าไม่ใช่นะแต่ว่ามันอาจจะเป็นด้วยระบบกลไกทางเศรษฐกิจเอ่ยอะไรต่างๆสภาพสังคมค่ะมันก็เลยเกิดภาวะที่มีปัญหาทางสังคมขึ้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของปัญหาความยากจนซึ่งมันก็แก้ไขได้ตั้งแต่ตั้งแต่ระดับสังคมชุมชนแล้วก็มาจนถึงระดับนโยบายที่จะลงไปแก้ไขเรื่องนี้
อืม ครับ อืม ไม่ใช่ครับ อืม ใช่
ซึ่งการตีแผ่เรื่องนี้ค่ะออกมาผ่านทางหน้าจอคนจนหน้าจอก็เพื่อเป็นการตีแผ่แล้วก็
อืม
เปิดให้สังคมได้เห็นว่ามีปัญหานี้เกิดขึ้นนะรัฐบาลเล็งเห็นแล้วก็จะได้ดำเนินนโยบายในการแก้ไขต่อไปค่ะ
นี่คือเรื่องสำคัญนะครับนำหลักของพระพุทธศาสนามาแก้ในเรื่องของปัญหาทั้งหมดแล้วก็สามารถแก้ได้จริงๆด้วย
ใช
เรารู้ถึงต้น่เหตุของปัญหาแก้ให้ตรงจุดนะครับนี่คือเรื่องสำคัญที่วันนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกัน